สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง Raid Boss Hieronymus นะครับ ก็ Insane ก็เตรียมเข้ามาแล้ว พร้อมกับตัวละครน้องใหม่อย่างอาซึโกะนะครับ องค์หญิงของโรงเรียนอาเรียสนะครับ ก็เป็นตัว key หลักในการลง Hieronymus เหมือนกันนะ ถ้าใครอยากจะได้ก็เปิดหากันนะครับ เอาละก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงตัว raid boss กันก่อน ว่าคุณสมบัติ skill ความสามารถของตัวบอส Hieronymus ระดับ Insane เนี่ยมันเป็นยังไง บอส Hieronymus รอบนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างจาก Extreme เพราะว่า mechanic จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ แต่เราจะมาพูดถึง Insane กัน ในส่วนของบอสรอบนี้ระดับ Insane ก็จะมีเลือดถึง 24 ล้าน เยอะมาก เกราะก็เยอะเช่นกันนะครับ เกือบจะ 3,000 หน่วยเลย แล้วแถมมีต้านทาน damage 60% เรียกได้ว่าอึดถึก แลกมากับการที่มี mechanic อย่าง relic สีเขียว แล้วก็ relic สีม่วงนะครับสำหรับ relic สีเขียวเนี่ยก็มีเลือดอยู่ที่ 38,000 นะครับ ค่า Max HP ของเขา relic สีม่วงเนี่ยก็เลือด 40,000 เกราะ 2,000 แล้วก็มี cri resist ที่รับประกันว่าคุณจะตีติด cri ไม่ได้แน่นอน ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดของ skill กันนะครับ มันจะมีเขียนชัดเจน ส่วนตัวบอส Hieronymus เนี่ยก็มีค่า Attack อยู่ที่ช่วง 10,000 ก็ถือว่าเป็น raid boss อีกตัวหนึ่งที่มีพลังโจมตีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับสังหารได้ภายในฮิตเดียว มันไม่เหมือนบีน่านะ ส่วนความแม่นยำก็ 1,400 เลย ถือว่าแม่นมาก แม่นกว่าบอสเกือบจะทุกตัวนะครับ ส่วนหลบหลีก 1 เพราะฉะนั้นหายห่วงถ้าเกิดใครเอาตัวละครที่มีความแม่นแค่หลักร้อย ก็อย่างเช่นพวกตระกูล machine gun ทั้งหลายนะครับ ที่ความแม่นน้อยๆ ก็สามารถนำมาใช้ได้ แบบไม่ต้องกลัวที่จะพลาดนะครับ โอเค เรามาดูเรื่องของ skill กันดีกว่า skill แรกก็จะเป็นการโจมตีแบบล็อกเป้านะครับทำ damage 350% แล้วก็ระเบิดโดน area รอบๆ เป้าหมายที่ตัวบอสได้ล็อกเอาไว้นะครับ แล้วก็ damage จะแรงขึ้นตามเลือดที่หายไปด้วยนะ skill ต่อมาก็จะเป็น skill คำสาปนะครับ จะสุ่ม 1 คนติดคำสาป 10 วิ แล้วก็โดน damage เรื่อยๆ เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ และถ้าเกิดครบ 10 วิก็จะทำการระเบิดเหมือน skill แรกที่พูดไป แต่ damage จะเบากว่านิดนึง แต่ภาพรวมทั้งหมดคือ damage ถือว่าแรงแรงกว่าอันแรกมากๆนะครับ ส่วนวิธีแก้ก็แค่ heal ตัวละครที่ติด curse ให้เลือดเต็ม 100% curse ก็จะถูกลบออกไป แล้วก็ในระดับ Insane นี้เขาเพิ่มความง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงตรงที่ว่า ตัวละครที่ติด curse เนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูเพิ่มขึ้น 3,000 หน่วยนะครับ ถามว่าทำไมต้องเพิ่ม เดี๋ยวไปดูกันที่ในส่วนของ Relic นะครับ เพราะว่า key หลักมันจะอยู่ที่ Relic นะ ต่อมา skill ที่ 3 ก็จะเป็น skill โจมตีหมู่นะครับ เป็น area กว้างๆ ครอบทั้ง map เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ damage หมู่ แล้วก็ skill สุดท้ายที่เป็นแบบโจมตีนะ ก็จะเป็นการโจมตีหมู่เหมือนกัน แต่ว่าจะเกิดทุกๆ 10 วิ เป็นแบบ skill ตอดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะมีการเปลี่ยน mechanic การใช้ ultimate ของตัวบอสนะครับ ซึ่งเมื่อบอสเก็บเกจ ATG หรือเกจ ultimate เต็ม ก็จะทำการบังคับให้เหลือ 1 นะครับ โดยที่ว่าเราจะมีเวลา 10 วินาทีในการฟื้นฟู เพราะว่าในระหว่างที่โดนเนี่ย มันจะมี buff Immortal ก็คือ buff กันตายเนี่ยแหละ save เราเอาไว้ให้เลือดเราเหลือ 1 นะครับ แล้วก็ buff นี้จะอยู่ 10 วิ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราไม่ฟื้นฟูภายใน 10 วิเนี่ย เราจะโดน skill อื่นตอดจนตายแน่นอน เพราะเลือดเหลือ 1 แล้ว ต่อมาเราจะมาพูดถึง Relic ทั้งสีเขียวและก็สีม่วงกันนะครับ Relic สีเขียวก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิม เหมือนในระดับ Extreme นะครับ ก็คือเป็นการ debuff ใส่บอสให้บอสรับ damage เพิ่มขึ้น นะครับ stack ได้สูงสุดถึง 5 ครั้ง แล้วก็หลังจาก debuff ไปแต่ละครั้งเนี่ยจะมีการ reset ตัวเองให้ เลือดกลับมาเหลือ 1 แล้วก็ติด debuff เรื่องการฟื้นฟูลดลง 50% เป็นเวลา 20 วิ เพื่อป้องกันการ debuff แบบต่อเนื่องเกินไปนะครับ ของสีเขียวก็เหมือนกับ Extreme เลย มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่สีม่วงนี่ Relic สีม่วงนี้ก็คือเปลี่ยนรูปแบบการทำงานจาก Extreme ที่เป็นสีแดงนะครับ Relic สีม่วงเนี่ยเราจะต้องทำการโจมตีเพื่อเหมือนปลด limit นะครับ ปลด limit ของด่าน มันจะทำให้เราได้ buff Attack เพิ่มขึ้น แลกกับการที่เราโดนลด การฟื้นฟูลงถึง 7,000 หน่วย นะครับ แล้วก็ทำให้บอสเนี่ยมีค่า def ลดลงถึง 1,500 เท่ากับว่าบอสจะนิ่มมากขึ้น เราตีแรงมากขึ้น แลกกับการที่เราฮิว นักเรียนได้เบาลงมากๆ แล้วก็ นักเรียนที่ติด curse จะ boost ค่าฟื้นฟูเพิ่มให้อีก 4,000 เป็นเวลา 10 วิ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ติด curse นั่นเอง นั่นหมายความว่าในช่วงติด curse หลังเราพัง relic สีม่วงไป เราจะไปรวม ค่าฟื้นฟูกับตัว skill แรกที่เราอ่านไป skill curse รวมแล้วมันจะเป็น 7,000 พอดีนะครับ ถ้าว่ามันจะหักล้างกับ debuff ค่าฟื้นฟูที่ลดไป 7,000 หน่วย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเขาเพิ่ม ในส่วนของค่าฟื้นฟูมาให้ตอนติด curse นะครับ เพื่อให้มันหักล้างจากผลของ relic สีม่วง ซึ่งส่วนมากแล้ว การจะพัง relic สีม่วงเนี่ย ก็ควรจะ debuff จาก relic สีเขียวให้ครบก่อน หรือ ให้แบบ confirm แล้วว่าเราพร้อมสู้ เราพร้อมใช้ heal กับตัวนักเรียนเพิ่มแล้ว นะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราพัง relic สีม่วงก่อนที่ buff จะครบ เราก็ต้องแบ่ง heal มา heal ตัว relic สีเขียว นะครับ แทนที่เราจะได้ heal ตัวนักเรียนแบบให้ทีมเรารอด มันก็เลยมีโอกาสที่ทีมเราจะพัง นะครับ เพราะว่าเราไป พัง relic สีม่วงก่อน ก็อยู่ที่รูปแบบการเล่นของคุณนะครับว่า จังหวะไหนที่คุณควรจะพัง relic สีม่วงทิ้ง สำหรับ raid boss รอบนี้ถือว่าค่อนข้างยุ่งยากนะ โดยเฉพาะไอ้ relic สีเขียวกับสีม่วงเนี่ยแหละ ในระดับ Extreme มันก็ยุ่งยากพอแล้วนะ <laughs> เพราะว่า relic สีแดงเนี่ยก็ต้องใช้ให้ถูกจังหวะ นะครับ ในระดับ Insane ก็ค่อนข้างยุ่งยากเข้าไปอีก ไม่รู้ใครออกแบบยากเหลือเกิน ตัวละครก็ ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วตัวฮิว โอเค ต่อมาก็ไป ดูนักเรียนที่แนะนำกัน นักเรียนที่เหมาะสมกับ raid boss Hieronymus รอบนี้ก็ตัวแรกเลยที่จะพูด ตัวหน้าตู้ ที่จะมาพร้อมกับ Hieronymus นะครับ อาซุโกะ ก็เป็นหนึ่งในแท้งเกราะฟ้าที่สามารถรับ damage สีแดงได้ และก็มีค่าหลบหลีกที่สูงมากๆนะครับ แล้วก็มี skill ที่เพิ่มค่าหลบหลีกขึ้นไปอีก แถมยังมี skill ที่ heal เพื่อนร่วมทีม แล้วก็ เป็นวงกว้างนะครับ ก็คือโดนแทบจะทุกตัวเลยนะสำหรับตัวอาซุโกะ ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวที่ must have สำหรับ raid boss รอบนี้ ถ้าหากใครไม่อยาก try hard อะนะ <laughs> ส่วนตัวอื่นก็ ถ้าพูดถึงแท้ง ภาพรวมแล้วคือ ใช้ได้หมดนะ ถ้าให้พูดโดยรวมคือสามารถใช้ได้หมดเลย เพียงแต่ว่า ไม่อยากให้เสี่ยงเอาเกราะแดงไปใช้กับทีมหลักนะครับ พวกเอมิเอยพวกฮารุกะเอยมารินะ ซึคุโยะเนี่ย จริงๆ ถ้าดูแบบเผินๆแล้วมันนำไปใช้ได้ แต่ คุณจะฮิวทันหรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เลย อย่าเสี่ยงดีกว่า เอาแท้งตัวอื่นไปให้รอดก่อน คืออย่างน้อยอะแท้งเราใช้ 1 ตัวต่อ 1 ทีม เพราะฉะนั้นมันยังมีอีกหลายตัวที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็เลี่ยงเกราะแดงให้ได้เยอะที่สุด จนกว่าคุณจะจำเป็นต้องใช้แท้งนะ แบบตัวแท้งเราหมดแล้ว แต่เราไม่ผ่าน เราต้องใช้อีกทีมหนึ่งจังหวะนั้นค่อยใช้แท้งเกราะแดงนะครับ ตำแหน่งต่อมาที่สำคัญก็คือตัว heal ตัว heal เนี่ยใช้ได้ทุกตัว ฟูกะก็ยังใช้ได้เลยรอบนี้ <laughs> เอาหม้อกับข้าวไปวางทับตะเกียง ตะเกียงก็กินข้าวได้นะ <laughs> แต่ก็มันอาจจะทำให้ position ตำแหน่งของนักเรียนเสียนะครับ ก็ก่อนจะใช้ก็คิดนิดนึงสำหรับฟูกะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ถ้าใครปั้นเอาไว้ก็เอามาใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัว healer ทุกตัว ในตำแหน่งของ support ของผมเนี่ยก็จะเล็งเอาไว้แล้วมีประมาณ 5 ตัวนะครับ มีอาคาเนะฮิโยริ 2 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลดเกราะนะครับ เพราะว่ามีความสามารถในการลดเกราะศัตรู และเกราะในรอบนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะด้วย ตัวบอสเกราะเยอะมาก ก็ควรจะมีนะครับสำหรับการลดเกราะ ต่อมาโคทามะกับอาโกะก็เป็นตัว buff ชั้นยอดอยู่แล้ว ก็หายห่วง ตัวที่ผมอยากจะพูดนี่คิริโนะเนี่ยก็เป็นตัว support อีกตัวหนึ่งที่มีเลือดกลางๆ เกราะไม่ได้เยอะ แต่ค่าหลบมีถือว่าเยอะกว่าตัวอื่นๆนะที่ไม่ใช่แท้งนะครับ แต่ความสามารถจริงๆของน้องก็คือการลดความแม่นยำนะครับ skill EX ของน้องเนี่ยคือลดความแม่นยำได้ถึง 30% ส่วน skill รองลดไปได้สูงสุดถึง 28% ทุกๆ 20 วิด้วยนะ เท่ากับว่าถ้าเอามา combo ทั้ง skill EX ทั้ง skill พื้นฐานเนี่ย สามารถลดได้ถึง 58% นะครับ ถือว่าเยอะมากนะ และมันช่วย save ตัวละครอย่างตัว damage แผงหลังได้นะครับ save ตัวเองก็ยังได้เลย ถ้าใครปั้นเอาไว้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะ แต่ก็แนะนำว่าให้ปั้นระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าเอาเวล 30 ไปอะไรเงี้ย อันนั้นก็เลือดน้อยเกินไปนะครับ แต่ถ้าให้เทียบนะกดเปิด buff ตัวติดตัวด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็น 5 ดาวปืน 1 เลือดจะอยู่ที่ช่วง 62,000 แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ ถ้า 5 ดาวปืน 1 ส่วน 4 ดาวผมไม่ confirm ว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ ตัวน้องมีเกราะฟ้าด้วยก็คิดว่าน่าจะรอดแหละแต่อาจจะ ยืนได้ไม่นานเท่าแท้ง นะครับก็ คิดว่าเป็นแท้งจำเป็น สำหรับ raid boss รอบนี้นะครับส่วนตัว damage อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือซูรุกิชุดว่ายน้ำนะครับ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างจะ อึด นะครับใน raid boss รอบนี้เพราะว่ามีเกราะฟ้าแถมมีค่าป้องกันที่สูงจาก ไอเทมกระเป๋านั่นเองนะครับ แล้วก็มี ถ้าใครทำปืน2ก็จะมีความอึดขึ้นไปอีก1ระดับเลย นะครับเพราะว่า ปืน2ของน้องคือเพิ่มแม็กเลือดนะ ก็ทำให้อึดขึ้นไปอีก แล้วก็เป็น damage ฟ้าที่ยิงแดงเข้า 100% นะครับไม่โดนหัก ก็ยังเป็นตัว damage ได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ damage จ๋าแล้วนะสำหรับน้องซูรุกิ รอบนี้ก็ถือว่าเอามาเป็นแท้งจำเป็นได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องมีคนดูแลนะ ไม่ใช่ว่าเอามาแท้งรับ damage เรื่อยๆมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ สุดท้ายที่จะพูดคือตัว damage สีแดงอยากจะบอกว่านำมาใช้ได้หมดเลย ตราบใดที่ตัวแท้งของคุณยังรอด และคุณยังมี skill heal หมู่ที่ คอยเติมเลือดให้ตัวแผงหลังทั้งหมด ทุกตัวใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับรอบนี้อารุก็ยังใช้ได้นะแม้จะเป็นเกราะแดง ซึ่งถ้าเกิดคนอัพคนจะลง insane ยังไงก็ต้องอัพ max อยู่แล้วเลือดจะอยู่ช่วงประมาณ 33,000 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับสำหรับตัวแผงหลัง ก็ กะจังหวะตอนโดน skill หมู่หรือตอนโดน curse ให้ดีๆก็คอยล้าง buff คอย heal เสริม damage นะครับ บริหารกันให้ดีๆ หรือใครจะเอาตัว special มาเป็นตัว damage อย่างฮิบิกิก็ได้นะรอบนี้อาจจะไม่ได้เก่ง ทางด้านสนามก็จริง แต่ก็ถือว่ายังทำ damage ได้เยอะอยู่นะครับ รอบนี้ซายะก็ได้นะ ได้ผล skill เพิ่มค่า cri rate ด้วยนะครับทำให้ตัว damage ของเราก็สามารถ เพิ่มความสามารถในการ cri ขึ้นไปอีก ที่เหลือก็คงไม่ต้องพูดเนาะเพราะว่าเป็น striker ที่ สามารถนำมาใช้ได้อยู่แล้วโดยเฉพาะมิซากิเนี่ย ตระกูลโรงเรียนอาเรียสเขาออกแบบมาให้สู้กับ raid boss ตัวนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหายห่วง มิซากิใช้ได้แน่นอน นะครับ ถ้าใครปั้นสุดก็คือมีโอกาสทำ 1-2 ทีมได้เลยนะเพราะน้องเป็นตัวที่ damage แรงมาก แรงถึงขั้นที่ น่าเกลียดเลยอะ <laughs> แล้วถ้าใครบริหาร cost ดีๆ แล้วเอาไปเล่นคู่กับ ตัวอาซุสะ นะ ที่เป็นเจ้าแม่ raid boss ของ Hieronymus อยู่แล้วก็ เดือดแน่นอน เดือดมากๆแน่นอน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย